ฝรั่งไม่รอเลย พี่น้องจ๋าหันมาอีกทีหอยเกือบหมดนะคะ ฝรั่งกินหอยหนียายจ๋าเบิง Santé papa
Santé.
มา อันนี้ส้มตำยายจ๋านะคะ แซ่บดีกว่า เร็วๆเดี๋ยวหอยหมดหนี โดนขโมย โดนขโมย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋าส้มตำเสร็จแล้ว หมูย่างนะคะ เสียดายไม่มีขนมจีน ดู ดีแย่งหอยฝรั่งมาได้หน่อยนึงเนาะหันมาอีกทีหมดแล้วนะคะ ฝรั่งนั่งข้างๆ มาจ้ะ เอาข้าวเติมนิดนึงแก้เผ็ดนะคะ แซ่บปากบานเหมือนเดิม พริกเป็นกำพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหันไปดูฝรั่งสิ
Wijze kaart.
ทางนี้นะคะ นี่เลยหวัดดีครับโอป้า
สวัสดีค่ะ
อายาดาด้วยนะคะ นี
Geen friet?
่ หมดเลยอะหมดหม้อจริงๆ มาเริ่มกันเล
Zijn rommelsla?
ย
De rommelsla?
ไม่รู้จะเริ่มอันไหนก่อน
Zijn de rest dan?
อยากกินส้มตำ
Nou, ik niet.
แซ่บปากบานกับยายจ๋าเด้อพริกเป็นกำเหมือนเดิมนะคะวันนี้ หมูย่าง เอายาดากินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
Ela, eten.
ลิตเตอร์ เอาข้าวมาไว้แก้เผ็ดนิดนึงนะคะ คำแรกเข้าไปก็จี๊ด สุดยอด
Een beetje serieus een beetje van het pekken knippen, dozen.
หมูเป็นชิ้นด้วยนะคะ
Met de dozen.
ถ้าได้เส้นจะดีขนาดไหนเนี่ย ลืมคิดเนาะตอนตำนะคะ
Dat is nog altijd van de mondjes dat kom ophalen zeker.
หิวนึกว่าจะตำส้มตำมากินกับหอยเนาะ
Nee, ik wil weg, dat is slecht.
Ja, dat is zeker. Maak zo'n duim erbij. Dus, dat is nog een
แกะมาใส่เลย ฝรั่งน่าจะไม่อิ่มนะ วันนี้ Hoeveel kilo je koopt vandaag pa?
Zo.
Kijk maar, ja goed, ik heb andere. Ja?
Maar opa moet je niet meer hebben, of
Ja?
opa niet?
Oké. แซ่บพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ ทุกๆท่านเลยเนาะ เพิ่งจะได้กินข้าวนะคะวันนี้ จน4 โมงกว่าแล้วเนาะ แดดดีรีบพาเด็กๆออกไปเล่นว่างั้น วันนี้ อากาศอุ่นข้างนอก ไปเดินเล่นในป่าใน park เนาะสนุกใหญ่เด็กๆนะคะ
Stukje.
Zo, nu is alles op, hè.
มะละกอซื้อ มาเมื่อวาน
Ik kan er wat bij maken voor u dan.
กับหมูย่างนะพี่น้อง
Drie, goed zo.
โหดๆเลย สุดยอด
Dat is flink.
ตาแจ้ง มีเส้นก็ยังว่าจะแก้เผ็ดหน่อยนะคะต้องเอาข้าวหน่อยเนาะ ข้าวก็ร้อน หอยหอยหอย
Oh, zeg ik trek even verderop, ik stap naar joh.
ตา แจ้ง ตาแจ้ง
Ah, dat is een beton.
จัดการของลูกๆ
Dus de zaterdag hè, van de bank.
แล้วหลานๆแล้วนะคะ
Dat waren beton op voorhand allemaal, hè.
สามีกับปู่กินหอยเราก็มาจัดส้มตำแซ่บๆ
Als je gewoon het kunnen pas nog een euro dat geld kan maken.
Nou, wel. Ah, ja. <laughs>
Dat zou wel leuk zijn.
Ik heb een beetje daar gevonden, hè. Ja.
Maar je hebt dat al. Ah, dat is al.
Ja, bij dat vertogen. Drie weken geleden.
คัก คักอีหลีพี่น้อง มา
Papa, ik heb een bedkist open gedaan en weet je wat ik had gekregen?
เสียดายไม่มี เส้นนะคะ
Een normaal, kijk, gekregen een normale bed.
Gekregen.
Wat je kan krijgen is, kijk, een normal bed en een albino bed. En
Oh, wat is dat?
kijk naar mijn dieren. Dit had ik gekregen gewoon voor een ijsje. Voor een ijsje te geven en dan geeft hij gewoon een dier.
โทษที
Ja.
Ik wil geen hondje hebben, dat is waarom dat ik decline geen hond. Nu moet ik naar huis.
Nee, pas op.
Oh, maar dat is ook Oosteen, papa. Dat is Oosteen, dat is hoe groot die is.
Fritjes dan op.
Nu moet ik naar huis gaan voor...
Opa gedaan.
Nu moet ik naar de winkel gaan voor te eten.
อิ่มแล้วนะ คะปู่
Nee.
เสียงดังหน่อยนะคะจ้อยๆ ลูกหลาน
En ik moet de spring. Oh, ik moet.
ปู่ด้วยเนาะ
Oh, die wil in de waterpark. Dat is wat die wil.
บ้านยายจ๋าร้อนนะคะอบอุ่น
Douchen, waterpark en eten. Dat is mijn nieuwe dier.
อุ้ยเผ็ด
Waar is die? Oh, nou, gewoon. Wat is dat bed?
Maar iets
Oh, inkomen.
zabberig, iets straat snap.
Maar ze gaan we terugkrijgen zo.
Straat snap.
Ja, dat is container zo.
Oh.
โหดมากส้มตำวันนี้ ไม่เผ็ดไม่ใช่ยายจ๋านะคะ เผ็ดตายไปเอาผิดกับใครไม่ได้นะพี่น้อง ทำกินเอง มันไม่สดชื่นนะจริงๆ รู้นะว่า ไม่ค่อยดีกับสายตาเท่าไหร่เนาะ กินจนตาลายแบบเนี้ย เอาหอยมาใส่แก้เผ็ดหน่อยสิ อุ้ย แซ่บ แซ่บบอกเกรงใจชาวบ้านนะคะ แซ่บบอกเกรงใจเจ้าของ <laughs> ตัวนี้อ้วนมากเลย โอเค ป้าป้าอิสระ อ้าว ไม่ต้องหายใจเลยใช่ไหมเนี่ย สู้ตาย สู้ตายนะคะ สู้ตาย คั่วเกาลัดไว้เหมือนกันนะคะ แกเผ็ดเนาะ รอดไหมรอดไหม <laughs> ป้าป้าจ๋า ฮะ
Papa?
อย่าเพิ่งกวนมาม่านะมาม่ามาม่าหน้ามืดแล้วนะมักซิม เบาๆเลย
Zo voor mijn bed, ik ga naar de shop. Waarom? Omdat die heeft honger.
บอกอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันนะตอนนี้
Papa.
ลมออกหูแล้ว
Papa. Die heeft honger. Dus mag ik naar de shop voor een paar eten?
Mm.
Baby.
อืม
Is daar eten voor hem?
Op.
อืม กินทั้งมือ กินทั้งช้อนนะพี่น้อง อืม หน้ามืดเลยพี่น้องจ๋า มามามา
Papa, ik heb er veel dit betaald. Kijk, zo'n zakje voor $5.
Mm.
Voilà, nu is hij aan het eten.
พูดเรื่องเกมนะคะ ลูกชาย
Dat is eigenlijk dier eten.
ตอนนี้กำลัง เล่นเกมติดเนาะไม่ยอมอยากจะออกนอกบ้านเลยนะต้อง
Voilà, die is eten.
บังคับกันนะคะ
Dat is op al.
โอเคขอบคุณนะป๊าป๊า
Maar die heeft al gegeten. Nu wat hij wil is douchen.
Mm.
Ik moet naar mijn eigen huis gaan. Terug naar mijn huis gaan.
อยากมีเพื่อนแย่งนะคะกินหลายคนจะอร่อยเนาะคนเดียวยังแซ่บป่านนี้ถ้ามีคนแย่งจะแซ่บขนาดไหนพี่น้องจ๋า
Om te douchen. Nu ik moet vliegen. De exit.
เสียงสนั่นหวั่นไหว ขอบคุณครับ นี่ลูก พลับถูกเห็น
Ik ga naar huis voor mijn douche.
ไหมคะ ยายจ๋าบอกแล้ว
Mijn bed.
ผลไม้อันไหน ถูกยายจ๋าก็จะได้กินอันนั้นแหละนะคะ
Ik zeg dat in Engels bed.
นี่
Kwartier.
Maar waarom?
วันนี้ซื้อมาเยอะเลย
Ik heb een...
แต่ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยใหญ่เหมือนครั้งที่แล้ว หมายความว่าถูกนะคะสามีซื้อผลไม้ <laughs> ให้ ภรรยาให้เมียกิน
Oké, nu dier bed. Voilà, die is aan het douchen.
โอเคเนาะมันจะยาวแล้วเดี๋ยวไปกินต่อหลังบ้านนะ
Kom uit.
คะ
Wake up. Die is kijken, die is zo...
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มากมายเนาะ
Maar die is newborn, hè? Newborn. Die is een kind. Oké. Exit.
ฝรั่งน้อยก็พูดสวนใหญ่เลย โอเค
Is.
เดี๋ยวไปกินต่อหลังบ้านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ที่ติดตามยายจ๋านะคะคนมาใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
Nu, kijk eens.
ฝากกดไลค์ฝากให้กำลังใจเนาะยายจ๋าด้วยนะคะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแซ่บปากบานฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อนะคะ ถ้าใครกินเผ็ดไหวจัดเลยตาสวงวะนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าลองนะคะแสบท้องแน่นอนพริกเป็นกำแบบนี้เนาะสวัสดีค่ะ